Start recording เรียบร้อย พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะโอเคครับ พร้อมแล้วนะอ่ะทวนครับ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับห้องน้ำยังอยู่ในห้องน้ำอยู่นะครับอ่ะอ่านตามอาจารย์นะครับ toothbrush
Toothbrush
toothbrush แปรงสีฟัน
Toothbrush
tooth แปลว่าฟัน brush
ทู
brush brush มีรอก้ำ
บ
brush รอก้ำ
ทู
toothbrush
บาทูบา
toothbrush แปรงสีฟัน comb
ทู
comb หวีครับ หวี
ทู
comb หวี รู้จักหวีไหม
รู้จักครับ
Comb comb แปลว่าหวี comb หวี
โค
comb
หวี
หวี โอเคครับ comb นี้ผู้ชายใช้นะครับ หวีหวีสำหรับผู้ชายนะ ต่อไป hair brush
แฮบัก
hair brush
แฮบัก
แปรง แปรงก็คือหวีผมนั่นแหละ แต่เป็นของผู้หญิง มันจะมีหลายซี่ ผู้หญิงก็ผมยาวก็จะใช้ hair brush แปรงนะครับ เป็นแปรงกันแต่เป็นแปรงไว้หวีผมผู้หญิงอ่ะ เข้าใจไหมครับ comb นี้เป็นของผู้ชาย เป็นหวีของผู้ชายใช้ hair brush hair brush
แฮบัก
เป็นแปรง เป็นหวีผมของผู้หญิงนะผู้หญิงก็ผมยาวนะ hair brush แป
แฮบัก
รงหวีผมของผู้หญิง hair brush
แฮบัก
yeah razor razor
บาลักบาลัก
razor razor
Lesson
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 มีดโกน
Lesson
หมายถึงมีดโกนหนวด
ที่โกน
มีดโกนหนวดนะครับ
Listen
razor
Listen
razor
Laser
yes razor razor
Laser
มีดโกนหนวด
Laser
มีดโกนหนวด
ที่โกนหนวด
razor
Laser
yes razor blade
Laser
blade blade
วี Laser blade
blade บอใบไม้ลอลิงก้ำดอเด็ก blade razor blade
30
razor blade razor blade อ่านอ่าน
Laser
razor blade บอใบไม้ blade ใบมีดโกนหมายถึงใบมีดโกนหนวดนะ razor blade razor blade
Razor blade.
Yeah. ต่อไป electric razor
Electric razor.
Electric แปลว่าไฟฟ้า electric razor
Electric razor.
ใบมีดโกนไฟฟ้า มีดโกนไฟฟ้าครับเป็นมีดโกนหนวดน่ะแต่มันเป็นไฟฟ้าชาร์จไฟได้น่ะเสียบไฟได้หรือชาร์จไฟได้
ลูก โค
เป็นมีดโกนไฟฟ้า มีดโกนหนวดไฟฟ้า
โกนหนวดไฟฟ้า
Electric razor
Electric razor.
Electric razor
Electric razor.
ครับอีกคำหนึ่งความหมายเหมือนกันก็คือ มีดโกนหนวดไฟฟ้า electric shaver
Electric saber.
Shaver
Saber.
Shaver
Saber.
Shaver Shaver เสียงหาย เป็นไรเนาะทำไมเสียงหาย Electric shaver เสียงหายเลยทำไมเสียงหายไปล่ะ ฮะ Electric shaver
Electric saber.
โอเคครับมีดโกนหนวดไฟฟ้าโอเคครับต่อไป Styptic pencil Styptic
Electric
pencil
pencil.
Pencil
Pencil.
แท่งห้ามเลือด
แท่งห้ามเลือด
อันนี้พระอาจารย์ไม่เคยใช้นะไม่รู้เป็นยังไงนะ เป็นแท่งห้ามเลือดนะ เอาตามเขาแล้วกัน Styptic pencil
Electric pencil.
Styptic pencil
Pencil.
Styptic pencil
Styptic pencil.
Yeah แท่งห้ามเลือดโอเคครับต่อไป shower cap
Shower cap.
หมวกอาบน้ำเคยเห็นไหมผู้หญิงเขาผมยาวเขาจะอาบน้ำแล้วก็เป็นหมวกพลาสติกที่เขาคลุมผมเขาน่ะเคยเห็นไหม
Red. นะครับ
เคยเห็นนะ ของผู้หญิงใช้เป็นหมวกยางแล้วก็เขาจะอาบน้ำเขาจะคลุมหัวไว้ก่อนเขาเรียกว่า shower cap
Shower cap.
cap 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 แปลว่าหมวกครับหมวก
Cap. Cap.
อาบน้ำ
Cap. Cap.
shower cap shower cap โอเคถูกต้องครับ
Shower cap. Shower cap.
yeah หมวกอาบน้ำต่อไป ตะไบเล็บตะไบเล็บคือเคยเห็นตะไบขัดเล็บไหม เคยเห็นตะไบขัดเล็บไหมคล้ายๆคล้ายๆมีดตัดเล็บคล้ายๆมีดตัดเล็บอ่ะแต่เอาไว้ขัดเล็บแล้วตะไบขัดเล็บโอเคไหม
ครับ
Nail file
Nail file.
Nail file
Nail file.
Nail file ตะไบเล็บก็คือตะไบขัดเล็บอ่ะนะ Nail file
Nail file.
Nail file
Nail.
ตะไบเล็บต่อไป ตะไบเล็บกระดาษ
ปลายเล็บกระดาษ
Emery board Emery board ตะไบเล็บกระดาษเคยเห็นปะ
บัว
เคยเห็นไหมครับ
ไม่เคยเห็นครับ
ไม่เคยเห็นอยากดูรูปไหม
อยากครับ
อยากดูไหมเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูรูปเดี๋ยวแป๊บเดียวครับเดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะ Emery แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับปุ๊บนะ มัน
Emery, Emery.
Emery เอามา Emery เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูภาพนะอาจารย์จะให้ดูภาพ
แอมเบอรี่
ดูเอาตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข10เนาะ Emery board Emery board เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูภาพนะเห็นไหมเห็นภาพไหม เห็นไหม ดูภาพดูภาพ อันแรกคือลายแปรงสีฟัน toothbrush
ทูชบอด
เห็นไหมเห็นภาพไหม เห็นไหม
ครับ
เห็นนะ toothbrush แปรงสีฟันต่อไปอันที่สองหมายเลข2 comb
โค
comb แปลว่าหวี
ม
comb ลักษณะเงี้ยหวี comb
โค
ใช่มาดู
ม
hair brush หวีผมผู้หญิง
แฮบัก
แปรงหวีผมผู้หญิง hair brush
แฮบัก
hair brush ต่อไปใบมีดโกนด้ามมีดโกน มีดโกนโกนหนวดมีดโกนโกนหนวด razor เดี๋ยวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว6 โมงตรงค่อยออกนะลุงนะอาจารย์สอนเด็กนะ6 โมงตรง
อยากเห็นที่ห้ามเลือดครับ
razor เอาเดี๋ยวค่อยถึงเอานี่ก่อนทวนก่อน razor
Laser
razor มีดโกนหนวด razor
ที่โกนหนวด
razor
เล
มีดโกนหนวดต่อไปใบมีดโกนหนวดใบมีดโกนหนวดเรียกว่า razor blade
เลเซอร์บลู
ใบมีดโกนหนวดเป็นใบมีดนะ ใบมีดโกนหนวด razor blade โอเคนะ ต่อไป electric razor เป็น
Electric razor
ที่โกนหนวดไฟฟ้า ที่โกนหนวดไฟฟ้า electric razor เลื่อนมา เดาซิหมายเลข7เป็นอะไรครับเดาสิครับ เป็นอะไรครับ เป็นแท่งห้ามเลือดใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวดู หมายเลข7ถูกต้อง
โอ้กลับมาแล้ว
ทำไมมันหายอยู่เลยเสียงอ่ะ
ไม่รู้ครับ
แท่งห้ามเลือด Styptic pencil โอเคเจอแล้วเจอแล้วนี่แท่งห้ามเลือดพระอาจารย์ก็ไม่เคยเห็นนะเห็นปะแท่งแบบนี้ นะ โอเคไหมครับ
เห็นครับ
แท่งห้ามเขาเรียกแท่งห้ามเลือด Styptic board อะไร
ชิปชิปบอร์ด ชิปชิปบอร์ดชิป
Styptic board แท่งห้ามเลือดโอเคหมายเลข8เห็นไหมหมายเลข8เห็นไหมนี่อะไรเนี่ย
บอร์ด
เห็นไหม
เห็นครับ
เป็นหมวก อ่ะผู้หญิงใส่อาบน้ำน่ะ เป็นหมวกพลาสติก
หมวกอาบน้ำหมวกอาบน้ำหมวกอาบ
ใช่ shower cap
น้ำ Shower cap
shower cap หมวกใส่อาบน้ำอ่ะเป็นของผู้หญิงใช้นะเราไม่ใช้นะต่อไปนี่ตะไบขัดเล็บนี่ตะไบขัดเล็บ
Shower cap
nail file
Oh my god.
nail file
Nail right.
ตะไบขัดเล็บ nail file
Nail right.
ตะไบขัดเล็บก็หมายเลข10เดาที่อะไรเรียนมาแล้วอะไรครับ
Oh.
อะไรก็อ้าวไปดูภาษาอังกฤษเราลงไปดูหมายเลข10นะครับหมายเลข10 Emery board
Oh. Memory board.
Emery board ตะไบ เล็บกระดาษตะไบเล็บกระดาษอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจตะไบเล็บกระดาษตะไบ
สบายเล็บกระดาษ สบายเล็บกระดาษ
เล็บกระดาษก็คือเป็นตะไบนี่แหละ เป็นตะไบเราไว้ขัดเล็บอ่ะ อันนี้ก็ตะไบขัดเล็บอันนี้ก็เหมือนกัน
โอ้ โอ้
ตัวนี้ก็เรียกว่าอะไรตัวนี้เรียกว่าอะไร
อะไรนะ
อันนี้เรียกว่าอะไร
สบาย
อันนี้เป็น nail file
สบาย สบายเล็บกระดาษ
emery board อันนี้พระอาจารย์ดูอีกรอบหนึ่ง โอ้ใช่ถูกต้องครับ emery board
Emery board
emery board ก็คือตะไบขัดเล็บแหละแต่มันเป็นกระดาษเข้าใจไหมครับพระอาจารย์ก็ไม่เคยใช้มันเป็นของผู้หญิงใช้นะ emery board
Emery board
ใช่ ตะไบเล็บกระดาษโอเคมาทางขวามือมาทางซ้ายมือครับอันนี้มีดตัดเล็บ nail clipper nail clipper
Nail clipper.
nail แปลว่าเล็บ clipper แปลว่าตัดบ้านเราอะไรนะมีดตัดเล็บใช่ไหม
ใช่ครับ
มีดตัดเล็บเอามากัน nail clipper
Nail clipper.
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 nail clipper แปลว่าที่ตัดเล็บ ทีนี้แปรงขัดเล็บ nail brush
Nail bud nail bud nail bud
nail brush มีรอก้ามมีรอก้าม
Nail brush
nail brush แปรงขัดเล็บมันเล็กๆครับเอาไว้ขัดเล็บนะ
Nail brush
nail brush
Nail brush
nail brush แปรงขัดเล็บอ้าวหมายเลข13อะไรครับเดาสิครับเป็นอะไรนี่
Nail brush กรรไกร
ภาษาอังกฤษเรียกว่า scissor scissor
Scissor
scissor
Scissor Scissor
scissor
Scissor
scissor scissor
Scissor
scissor
Scissor
scissor
Scissor
scissor กรรไกรต่อไปแหนบแหนบเอาไว้ถอนหนวด
Scissor
tweezer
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 Tweez
tweezer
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 tweezer คืออะไรครับ tweezer คืออะไรครับแหนบแหนบเอาไว้ทำอะไรครับ
แหนบ
แหนบนี่ไงแหนบเห็นไหมนี่เห็นไหม
แหนบเอาไว้รัดผม
เฮ้ยแหนบเอาไว้ถอนขนรักแร้เอาไว้ถอนหนวดเนี่ยไม่เคยเห็นแหนบเลย
อ้าว
เห็นนะ tweezer
แหนบแหนบ
tweezer
ทวิสเลอร์
tweezer tweezer ต่อไปอันนี้กิ๊บหนีบผม
ทวิส กิฟนิบหนีบผม
กิ๊บหนีบผมคือ bobby pin bobby pin อ่านเหมือนกัน bobby pin อันนี้ไง bobby pin bobby pin bobby pin ได้15 ข้อแล้ว
บอบบี้พิน
อันนี้อ่านใหม่เลยนะเห็นภาพแล้วนะ bobby pin ก็นี่ไงนี่ไงนี่เห็นไหมนี่เนี่ย bobby pin
ทูสบัต
bobby pin อันนี้เป็น hair clip กิ๊บหนีบผมถ้า
แฮ คลิป
อย่าอันนี้ hair clip
แฮคลิป
hair clip ก็คือกิ๊บหนีบผมแบบนี้แบบนี้ hair clip hair clip แบบนี้ว่า bobby pin ก็ไปที่หนีบผมเหมือนกัน
แฮคลิป
bobby pin ว่าดูภาพดูว่าตามพระอาจารย์เลยนะว่าตามเลยนะ hair clip
แฮคลิป
bobby pin
บ๊อบบี้คุณ
tweezer
สวิสเซอร์
scissor
สวิสเซอร์
scissor
ซิสเซอร์
nail brush
เนลบัต
nail clipper
เนลคลิปเปอร์
nail clipper
เนลคลิปเปอร์
Emery board.
Emery board.
Nail file.
Nail brush.
Hair cap.
Hair cap.
โอ้ไม่ใช่ hair cap, shower cap.
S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 typtic board, styptic board.
Whipping board.
Styptic board.
Sticky board.
Electric razor.
Electric razor.
Razor blade, razor blade.
Razor blade.
Razor.
Razor.
Hairbrush, hairbrush.
Hairbrush.
Comb.
Comb.
Toothbrush.
Toothbrush.
โอเคแล้วเก่งมากเก่งมากเอามาอ่านรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเอาอ่านเองได้ไหมพระอาจารย์จะให้อ่านอ่ะอ่านนี่ number one หมายเลขหนึ่ง
Toothbrush.
toothbrush ถูกต้อง two
Comb.
Comb. Three.
Comb. Hairbrush.
Hairbrush, hairbrush. Four.
Hairbrush.
Four.
Razor.
Razor. Five.
Razor boy.
Razor blade.
Razor blade.
Razor blade มีลอลิงกัม razor blade โอเค Six.
Razor bird.
Six.
Electric razor.
Good, very good. Electric razor, good. Next, electric shaver.
Electric serve.
Good. Next, seven, seven. Styptic, styptic,
Skipping paper, skipping
styptic, styptic pencil.
pencil.
Yeah, styptic pencil, styptic pencil.
Skipping pencil.
Good, very good. Next, eight.
Swim shower curve.
Shower cap, shower cap.
Shower cap.
Yeah. Next.
Nail fish.
Nail file.
Nail fish.
Nail file.
Nail fish.
Good. Nail file, nail file. Next,
<gasps>
next. Emery board.
Every board.
Emery board.
Every board.
Yeah, next.
Nail pencil.
Nail clipper.
Cable.
Nail clipper.
Nail clipper.
Good. Next. Nail brush.
Nail bud.
Nail brush. Scissor.
Scissor.
Tweezer.
Toes.
Tweezer.
Tweezer.
Tweezer. Tweezer. Bobby pin. Bobby pin. โอเคคำสุดท้ายวันนี้ hair clip. Hair clip.
เอากลับมาแล้ว
Hair clip.
Hair quick.
เนี่ย hair clip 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 hair clip ต่อไปbarret.
บาร์แม่ลูกอ่านชื่อไม่ไหวแล้ว
Barret Barret อ่านว่า Barret ขออภัยพูดผิด Barret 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 Barret
พระอาจารย์นะขอ
ครับ
จะไปเข้าห้องน้ำครับ
พอดีพอดีวันนี้เอาแค่นี้ เดี๋ยวสักหน่อยพระอาจารย์เอาวิดีโอนี้ขึ้น YouTube ไปเปิดเองนะ ไปเปิดดูนะ
ครับ
โอเคเนาะ
ครับ
ครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับครับโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ด้วยเลย